ไปแล้ว
เราใส่กางเกงอันนี้ด้วยไหมคะ
ใช่ใช้ได้นู่นห้องน้ำหญิง เดี๋ยวเราจะพาลูกสาวเปลี่ยนชุดใหม่นะคะ เพราะว่าเราซื้อชุดให้นาง เรียบร้อยแล้ว <laughs> ป้าชุดใหม่สีม่วง ไปออกไปหาพ่อเหลิม สวยบักค่ะ เฮ้ยเห็ดอปออยู่ไปหาพ่อเหลิมอันนี้ <laughs> ทั้งแลนทั้งดอง แต่เพิ่นพอใจแล้วดองไปข้างยองข้างยอง นี่
หนูใส่ชุดหวาน
เป็นได
หนูจะมาเต้นแบบนี้ไม่ได้ หนูแต่งตัวน่ารัก
เออ ไปหายางมัดผมสีม่วงวันนี้
ใส่ชุดหวาน
เฮ้ยพอใจหลายไปหากินข้าว <laughs> เออ
โอ้ยผม
เดี๋ยวเราต้องไปซื้อยางมัดผมให้มันเข้ากับชุด
ซื้อยางมัดผมสีม่วงกิ๊บสีม่วง
ดูชุดน้องก่อน <laughs> มักร้ายชุดสีม่วงเพิ่น แม่แนนซื้อให้แล้วหนูก็ออกตังค์ช่วยแม่แนนด้วย
ออกตังค์ช่วย100 บาท
100 บาท <laughs> ปวดโพ มักหลายสีม่วงแต่ว่ามีชุดที่เป็นแบบว่าสีสันแบบสงกรานต์อยู่ดีทำไมหนูไม่เอาชุดสงกรานต์
<laughs> มันไม่ค่อย
หนูไม่ชอบ <laughs> หนูชอบแบบนี้เหมือน เอ้ย สะออนไลน์
ชุดละกี่บาท
อันนี้มันชุดเด็กแบบเด็กที่เป็นเด็กเด็กเล็กเด้หนูโตเลยเด้ลูก หนูจะเป็นสาวแล้วเด้
จำคอเลยค่ะ
มันจำคอเลย
นี่
<laughs> ว่า
130อันนี้เบอร์130
เออหนูสูงเท่าไหร่
132ค่ะ
เออนั่นเกิน ชุดเขาแค่130 132นี่เกินเลยนี่
แต่ว่าหนูใส่มันก็ถึงเข่า
เออใช่ไง
ไม่ถึง เข่า
ว่า สวยอยู่มันสวยอยู่ สะออนไลน์